มั่นใจในตัวเองแก้ยังไงนะคะ หลายคนเนี่ยมีปัญหามากๆเลยเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาที่จะออกไป present หน้าห้อง หรือว่าจะนำเสนออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันติดอยู่อย่างเดียวติดอยู่ที่ความมั่นใจนะคะ คลิปเสียงพิเศษนี้นะคะ จาก Ning Storytelling เนี่ยจะแชร์ 3 วิธีที่จะเพิ่มให้เพื่อนๆนะคะ มีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรมากขึ้นนะคะ เพราะว่าความมั่นใจของเราเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะไปสู่ความสำเร็จในทุกสิ่งที่เราปรารถนาและในทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะ เทคนิคแรกนะคะ เราต้องหาก่อนว่าเรานะคะอยากจะมั่นใจในอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมั่นใจในตัวเองนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเห็นข้อดีแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ด้วยการชมตัวเองเยอะๆ หรือว่าด้วยการรู้สึกดีต่อคุณค่าที่ตัวเองมีเยอะๆนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วความมั่นใจของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น มันมาจากความรู้สึกดีและเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง เทคนิคข้อที่2นะคะ ถ้าเราอยากมีความมั่นใจในการนำเสนอสินค้าและบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือว่าการให้บริการในอาชีพการงานของเรานะคะ สมมุติว่าถ้าเราอยากมั่นใจนะคะ เราต้องมีศรัทธาหรือความเชื่อในสินค้าและบริการของเรานะคะ ว่ามันมหัศจรรย์ยังไง มันดียังไง และมันจะช่วยเหลือรับใช้และให้ประโยชน์ หรือแก้ปัญหาให้กับผู้คนที่จะใช้หรือรับบริการสินค้านั้นได้ยังไงนะคะ เมื่อเราเชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเราเนี่ย เราก็จะเป็นพนักงานขาย หรือว่าเราจะเป็นคนที่ present นะคะ ในสิ่งที่เราต้องการนำเสนอก็คือสินค้าและบริการของเราออกไปสู่ลูกค้าได้อย่างเต็ม 100% ด้วยความมั่นใจในประสิทธิผลประสิทธิภาพของมันว่ามันมีความทรงพลังแค่ไหนนั่นเองค่ะ และเทคนิคที่3นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากมีความมั่นใจในการพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อที่ชุมชนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมเนื้อหาในสิ่งที่เราต้องการจะพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเขียนสคริปต์ออกมาเป็นหัวข้อในสิ่งที่เราต้องการพูดก็ได้นะคะ และเวลาพูดนะคะ ให้เราพูดทีละคำฟังทีละเสียงนะคะ แล้วก็ให้เน้นไปที่ความหนักแน่นและใส่น้ำหนักลงไปในทุกๆคำที่เราพูดด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มพลังให้กับคำพูดของเรานะคะ ให้ ใส่ความรู้สึกอินลงไปในทุกๆคำที่เราพูดนะคะ เป็นการ lead power ให้กับพลังในคำพูดของเรานะคะ แค่เท่านี้นะคะ คำพูดของเราก็จะเป็นคำพูดที่ทรงพลังเพิ่มความมั่นใจแสดงออกถึงความมั่นใจของผู้พูดนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะทำให้ผู้ฟังเนี่ย ตระหนักถึงความจริงจัง ความมั่นใจ และก็ความแข็งขันดุดัน หรือว่าความทรงพลังในคำพูดที่เราเห็นว่าสำคัญ และเรามีความมั่นใจในการพูดมันออกไปนั่นเองนะคะ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับทริค 3 ทริคดีๆนะคะ ที่จะเพิ่มความมั่นใจในตัวเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการพัฒนาความมั่นใจของตัวเองนะคะ สิ่งเดียวที่จะต้องทำก็คือ ฝึกฝนและฝึกฝน ฝึกฝนให้มันเป็นทักษะจนเราสามารถที่จะชำนาญและใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ และเท่านี้เองค่ะ เราก็จะสามารถนำความเข้าใจและความมั่นใจของเรานะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการงานและโอกาสต่างๆในชีวิตของเราได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จะสังเกตว่าที่มาของความมั่นใจนะคะ เกิดมาจากความศรัทธาความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะคะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนฝึกทักษะความมั่นใจนะคะ คนมั่นใจยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ